นี่นะครับบรรยากาศ พิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคล เสมาแปดรอบของหลวงปู่นวล อัครธัมโมนะครับวัดหนองจอกคนเยอะมาก มีเสมาแล้วก็รูปถ่ายอัดกระจก วันนี้นะครับก็จะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันที่จัดสร้าง ปลุกเสกนะครับที่จะสร้างแล้วก็ปลุกเสกในวันนี้นะครับก็มีสองรุ่นนะครับผมก็จะเป็นเสมา แปดรอบนะครับที่ทางวัด เป็นผู้จัดสร้าง แล้วก็ ภาพถ่ายอัดกระจกโบราณ สร้าง ยี่สิบห้าลังนะครับภาพถ่าย ผมก็มียอดอยู่หนึ่งลังนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้แบ่งปันกัน คนเยอะมากนะครับผมไม่มีที่เลยขณะที่ขับรถก็ ไม่มีจอด
ราชการ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้รับฉันพระทหารเพลที่บนศาลาการประเรียนนะครับ
นี่ครับพระอาจารย์แจ้นะครับ มาพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่
ส่วนพวกเรานะครับจะเพิ่งไปไหนทางตรงนี้
มาร่วมงานพิธี
จะมีเหรียญที่ ให้บูชาโดยการประมูล เป็นเนื้อชนวนเป็นเนื้อเงิน นะเนื้อเงินห้าเหรียญด้วยกัน
พระอาจารย์แจ้ครับ
เนื้อทองคำเหรียญเดียวนะครับ
สาธุครับสาธุ
นักไปไหนนะครับ นักไปไหนครับทางวัดไปทางนี้หน่อยเด้อ ประมูลเลยจ้าประมูล
สรุปไม่ได้เหรียญแจกนะครับวันนี้
หลายไป
เหรียญแจกไม่พอแจกครับ
เนื้อชนวนนะครับมีสิบเหรียญเท่านั้นนะสิบเหรียญเท่านั้น
คงขึ้นอีกแล้ว งานนี้ว้าวุ่นเลย
มีสิบเหรียญ เอาเหรียญมาโชว์หน่อย
มาตั้งแต่เช้าครับ
เหรียญชนวนมีสิบเหรียญเท่านั้นนะครับ
สรุป มาไม่ทันนะครับ เหรียญแจก ตอนนี้ราคาค่อนข้างแรงมากเสมาแปดรอบ
ใครขโมยรองเท้าหลวงพ่อไปเอามาคืนด้วยนะฮะ
หลวงปู่นวลวัดหนองจอก
เดี๋ยวเพลงเดี๋ยวก่อนไม่ต้องส่งพระหรอกพระเดินไปเอง ขออนุญาตประมูลก่อนประมูลถอยเข้าไป เจ็ดพันใช่ไหมเจ็ดพันนับสองไปแล้วเจ็ดพันนับ สามตกข่าวตกข่าวได้นะครับไปโอนเอานะไปโอนเอานะเหรียญต่อไปเหรียญต่อไปจ้าเหรียญต่อไปจ้า เรามี
ประมูลพระครับ
ที่ทีมไลฟ์นิวนะครับถ่ายทอดสดอยู่ไม่ต้องกลัวครับรับรองใสๆมาดูเลขหน่อยฮะ
เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัด หมดครับผม
อันนี้อดีตนักแสดงอ่าอะไรนะพยายมใช่ไหม เลขเจ็ดครับเจ็ดตัวเดียวเปิดที่สามพัน เปิดที่สามพันนะครับง่ายๆสามพันครับ ห้าพันครับห้าพันห้าพันนะครับห้าพันบาทตอนนี้เหรียญเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดห้าพันครับห้าพันนะครับห้าพันว่าไงครับทางโน้นทางโน้นห้าพัน ดีไหมครับ หกพันครับหกพันบาทครับหกพันบาท
ต้องบอกเลยว่าแรงมาก
หกพันบาทใครให้ราคาช่วยยกมือนะครับโอ้จบหูตามไม่ค่อยดีอยู่ที่มองไม่เห็นเชียงใหม่แล้วเลขเจ็ดเจ็ดพันใช่ไหมเจ็ดพันใช่ไหมคุณรอ
ตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่นวลแรงมาก
แบงค์จะเก็บหกพันเหรอหกพันหกพันไหนอยากได้เจ็ดพันเอาหกพันนับหนึ่งหกพันนับเลขเจ็ดนะครับหกพันนับสอง หกพันหกพัน หกพันนับสามครับอ่ะแบงค์ได้เลขสวยด้วยนะฮะเอาเลขต่อไปเลขต่อไป นะแบงค์มารับไปแล้วรับไปนะครับจบไปที่หกพันอ่ะขอเหรียญต่อไปเลขอะไรจ๊ะ เลขสามครับเลขตัวเดียวเปิดที่สามพันครับสามพันนะครับเปิดที่สามพันครับ สามพันเลยครับสามพันนะเหลือเงินนะครับเหลือที่สี่แล้วเหลือที่สี่แล้วแต่เลขเลขสามแต่เหรียญที่สี่เลขสามครับเปิดที่สามพันครับสามพันครับสามพัน ว่ายังไงครับสามพันสามพันหลวงพี่ว่าไงครับหลวงพี่ อ๋ออาจารย์บิ๊กบางใหญ่ครับสวัสดีครับมาแล้ว กดนำเลิกที่โรงงานอาจารย์บิ๊กเลยครับนะอาจารย์บิ๊กมาเองวันนี้บิ๊กบางใหญ่ อาจารย์บิ๊กบางใหญ่มาแล้วเปิดที่สามพันครับพี่ว่าไงด้านซ้ายว่าไงด้านขวาว่าไงด้านซ้ายว่าไงด้านขวาว่าเจ๊ครับเจ๊เมื่อกี้ไปแล้วเหรอสี่พันนะครับสี่พันนะครับสี่พันบาทนับหนึ่งนะครับสี่พันบาทนับหนึ่งว่าไงครับด้านโน้นไอ้เงียบไปแล้วทำไมจางๆเลขสามสวยครับ ห้าพัน เอาห้าพันเอาห้าพันครับ
บรรยากาศพิธีพุทธาภิเษกอันยิ่งใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพียงแค่ด้านนอกเท่านั้นนะครับ ผมในโบสถ์ผมไม่ขออนุญาตเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าเป็นกิจของสงฆ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภาพถ่ายอัดกระจกโบราณ ซึ่งจัดสร้างน้อยมากเพียงแค่ ยี่สิบห้า ลังเท่านั้นเองนะครับ ถ้ารวบรวมกันแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ภาพนะครับ กลวิธีการทำนะครับ ผู้สร้างบอกว่าแต่ละภาพนะครับ ค่อนข้างใช้เวลาทำนานมากนะครับ เขาเลย เอ่อทำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกวาระครบแปดรอบของหลวงปู่นวลนะครับ ผมก็มียอดหนึ่งลัง เดี๋ยวลังนี้เดี๋ยวผมก็จะแกะให้ทุกท่านได้รับชมแต่ละภาพกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ มีรอยจานมีอะไรบ้างนะครับ ภาพอัดกระจกโบราณเป็นแบบไหนเดี๋ยวพามาชมกันนะครับ โดยที่ผมจะแกะให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับ ผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ